มาครับ FC กัมพูชามาซื้อเงินสด สวัสดีครับ <laughs> ได้รถยัง ได้แล้วมา <laughs> กินข้าวกันเด้อ สวัสดีครับ ได้รถหรือยัง <laughs> เอารุ่นไหนยี่ห้อไหน
เขาจะดูเป็นเออ ตัวไทเกอร์ไม่มีหรือว่าวีโก้ได้ราคาไม่เกินแสนสองอ่ะ
ไทเกอร์ วีโก้ไม่เกิน
แคปก็ได้หัวเดี่ยวก็ได้
ไม่เกินแสนสอง
ครับ
มันมีแต่
เขาจะไปใช้งาน
เหรอ
จะได้กว่าด้วยครับ
มีตอนนี้มันมีแชมป์บ้างสองแสนกว่า
คนเขาก็ไม่ถึงอีกเขาจะไปใช้ในสวนไง
ฮะ อ๋อ มีไมตี้อันหนึ่งไม่ดูเลยไมตี้สวยเลย
เขาก็ไม่กล้าใช้เขาอยากได้ นั่นนั่นนั่นแบบ พวกไทเกอร์วิโก้อะ
อ๋อไทเกอร์หรือวีโก้
สี่ก็กลัวแบบ
วีโก้แสนสองน่าจะไม่ได้หรอกต้องมีแสนห้าแสนหกขึ้นอ่ะ
เจ็บ ใช่
ใช่ <laughs> แล้วไทเกอร์ได้อยู่มันแสนหมื่นแสนสอง
ครับ
ซื้อสดอะไรมันปะ
สด
ซื้อสดเอาแคปมันปะ
หัวเดียวก็ได้
หัวเดียวก็ได้หรือแคปก็ได้
แคปก็ได้
มีบ่อ้าย
ดีแม็กเอาปะ
เขาก็อยากได้สีขาวใช่ไหม
เน้นสีเหรออู้เน้นสี <laughs> เน้นสี
คันคันคันนั่นทำไม่ใช่สีขาวอ่ะเขาก็เอา
ดีแม็กสีเทาอ่ะเหรออ๋อ
ใช่
เน้นสีขาวอย่างเดียวเลย
ครับ
สีขาววีโก้ ไม่มี <laughs>
ที่แรกผมโทรหาพี่แล้วแหละ
เออ
ไม่มีใครรับสายโทรหาพี่บิ๊กก็ไม่มีใครรับสาย
ลา เออไม่รับหรอกว่า
ก็เลยก็เลยจะถามว่า
โทรศัพท์อยู่นู่น
มีรถ
เดี๋ยวทีมงานจะโทรกลับ
เออรุ่นรุ่นพวกนี้ไหมอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามาไกลไงมาจาก อำเภอเมืองอ่ะ
เมืองไหน
จันทร์อ่ะจันทบุรี
อ๋อจันทบุรีเหรอ
ใช่
แอดเขาไว้หน่อยเดี๋ยวพี่รถมาเดี๋ยวพี่ส่งรูปให้ดู
ครับ
เอาโทรศัพท์มาแอดหน่อย
มีเบอร์แล้ว
มีเบอร์เลยนะ
ให้เบอร์ไปแล้วพอดีโทรศัพท์ผมอยู่ที่รถ
เออ เออเออถ้ามีมาเดี๋ยวโทรตามแล้วก็ส่งรูปให้ดู
ครับ
เน้นเป็นไทเกอร์หรือวีโก้งบประมาณแสนสองแสนสาม
ครับประมาณเนี้ย
เกินกว่านี้ได้ไหม แสนสองแสนสามมันจะซื้อเข้ามันจะ
เกินตรงนี้ได้ไหม
<laughs>
สองสามคนใช่
สักสิบสี่สิบสี่สิบห้าไหวไหมพวกวีโก้ ไหวประมาณสิบสอง สิบสองสิบสามประมาณนี้เหรอ
ครับเขาว่าประมาณนั้น
เน้นขาวอย่างเดียวเลยสีอื่นไม่เอา
สีอื่นเอาไหมไม่ใช่สีขาวอ่ะ
อืมก็ไม่ถูกอีก
ฮะ
ไม่ถูกอีก
เขาว่าไม่ถูกโฉลก
ไม่ถูกโฉลก
ถูกฉลก
เน้นขาวอย่างเดียว เอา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 งั้นเดี๋ยวหาลองหาดูให้ถ้ามีมาไงเดี๋ยวผมส่งรูป
ครับ
inbox เข้าไป
ครับ
โอเคเนาะกินข้าวไหมเดี๋ยวเลี้ยงข้าว
ครับครับ ไม่เป็นไรพี่เพิ่งกินมาเอง
เหรอ เหรอ อ่าได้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 ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาก
ครับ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 
เดี๋ยวหาดูให้เด้อถ้ามีเดี๋ยวส่งให้เด้อพี่ชายเดี๋ยวตอบไลน์น้องหน่อยเดี๋ยวเขาส่งให้ดู
ครับผม ได้ครับผม
นะ FC กัมพูชาครับนะเขาจะ มาซื้อรถเงินสด นะครับหาวีโก้แสนสองแสนสาม ซื้อเขายังไม่ได้เลย <laughs> โอ้ยครับครับเป็นยังครับเดี๋ยวเพื่อมีเดี๋ยวส่งให้เราเบิ้งนะหาให้แบ่งปันลูกค้าไปนะผู้ใดจะซื้อสดซื้อผ่อนยินดีให้บริการครับไอเสมรถซิ่งจัดให้ครับพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ผมเด้อครับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ